ถ้าเราเป็นสิวหนองวิธีการก็คือทำยังไงก็ได้ให้หนองหายไวที่สุดแต่ไม่ได้ใช้เล็บจิกนะคะ ทุกคนลองสังเกตนะคะว่าถ้าเราเริ่มเป็นสิวอุดตันเนี่ยสักพักหนึ่งเมื่อเราเอามือไปจับหน้า แกะหน้าจับหน้าบ่อยๆนั่งเท้าคางบ่อยๆสังเกตไหมว่าแป๊บเดียวเองอะไม่นานเลยจะกลายเป็นสิวหนองทันทีหรือจะกลายเป็นสิวอักเสบทันทีนะคะเพราะว่าสิวหนองกับสิวอักเสบอะค่ะเกิดมาจากการที่เรามีสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยไปอุดตันในรูขุมขนก็เลยทำให้รูขุมขนอักเสบขึ้นมาค่ะทุกคนถ้าเราเป็นสิวหนองเราควรจะจัดการให้หนองออกจากหน้าเราให้ไวที่สุดไม่ควรที่จะให้หนองค้างไว้ที่หน้าเรานานนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนองค้างไว้ที่หน้าเรานานก็จะเกิดหลุมสิวตามมานะทริคนี้นะคะก็คือ cotton bud ค่ะทุกคนจะมี cotton bud ที่สะอาดนะคะกลับถึงบ้านล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะสมมุติว่าสิวหนองตรงนั้นน่ะหนองเริ่มสุกแล้วให้เราเอา cotton bud สองอันนะคะแบบนี้สมมติตรงนี้เป็นสิวหนองนะคะประกบกันค่ะประกบกันนะคะแล้วรีดหนองออกค่ะใช้ cotton bud นะคะแทนการใช้เล็บจิกเราจะไม่ใช้เล็บจิกสิวเด็ดขาดนะคะรีดหัวหนองออกหมดแล้วเราต้องรีดให้ลึกรีดให้เกลี้ยงนะคะรีดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอา cotton bud เนี่ยค่อยๆแบบเกลี่ยดูบริเวณปากแผลนะคะว่าเรียบหรือยังหรือว่ายังมีอะไรนูนๆอยู่นะคะถ้าเกิดว่ายังมีอะไรนูนๆอยู่ก็รีดออกให้หัวหนองออกให้หมดทีนี้เมื่อหัวหนองออกหมดแล้วอะค่ะมันจะมีหัวหนองขาวๆหลุดออกมานะคะ ทีนี้ใช้สำลีแผ่นที่สะอาดนะคะแล้วเทโทนเนอร์อันนี้ลงไปนะคะซึ่งโทนเนอร์ของ Welpano ขวดนี้นะคะเขาชื่อว่า Acne Clear Pore Minimizer Facial Toner นะคะเขาจะช่วยทำให้รูขุมขนตรงบริเวณที่หนองออกอะค่ะกระชับขึ้นนะคะทุกคนจะไม่ต้องกังวลเลยว่าหนองออกแล้วรูขุมขนจะกว้างไหมแผลจะหายยากไหมทุกคนลองทำตามนี้ดูแผลจะหายเร็วขึ้นมากๆนะคะ ทีนี้ เมื่อเราเทโทนเนอร์นะคะลงบนสำลีแผ่นแล้วให้เราอะค่ะซับบริเวณปากแผลสิวนะคะกดไว้สักนิดหนึ่งนะคะแผลสิวก็จะเรียบเนียนแล้วนะคะหรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีปากแผลสิวหรือไม่ได้มีสิวหนองแต่อยากใช้โทนเนอร์เพื่อเช็ดหลังล้างหน้าให้เราใช้โทนเนอร์เช็ดทั่วหน้าหลังล้างหน้าได้เลยนะคะจากนั้นนะคะอย่ารอช้าค่ะทุกคนเราจะทาเจลพัสที่ปากแผลสิวนั้นทันทีเลยนะคะเวลาบีบออกมาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเจลใสๆนะคะก็ให้เราแต้มบริเวณตรงที่เราเป็นปากแผลสิวได้เลยนะคะเขาจะช่วยทำให้ปากแผลสิวของทุกคนนั้นหายไวยิ่งขึ้นเรียบเนียนไวยิ่งขึ้นนะคะเราจะทาเจลพัสทั่วหน้าในกรณีที่เราเป็นสิวอุดตันเจลพัสเขาจะช่วยบล็อกหัวสิวได้ค่ะเขาจะทำให้บริเวณที่เราเป็นสิวอุดตันนั้นไม่ค่อยกลายเป็นอักเสบนะคะก็จะช่วยบล็อกฆ่าเชื้อสิวด้วยคนลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะกดแชร์ไปฝากเพื่อนๆนะคะเป็นประโยชน์มากๆอยากให้ทุกคนผิวใสอยากให้ทุกทุกปัญหาผิวที่เรากังวลใจอยู่หายนะคะวันนี้สวัสดีทุกคนค่ะ